สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อฟ้าจะส่งใครมารักและดูแลหัวใจของคุณ โอ้ คนคนนี้น่าจะเป็นคนธาตุไฟ <laughs> มีแต่ มีแต่ไม้เท้าออกมา น่าจะธาตุไฟ อืม อ๋อ อันนี้เหรียญ เอ่อ ลัคนาหรือราศีของคนคนนี้นะคะ เป็นลัคนาหรือราศีธาตุไฟซะส่วนใหญ่เลยนะ เอ่อ เมษ สิงห์ ธนูนะคะ คนนี้เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด อืม เป็นคนที่มีความสามารถมากๆด้วย แล้วเขาอ่ะจะเป็นคนที่สร้างเนื้อสร้างตัวได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง จากความสามารถของตัวเอง คือเขาอาจจะเติบโตมาจากครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวยมากนัก หรือว่า เอ่อ มีความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างจะลำบากในวัยเด็กนะคะ แต่ว่าคนคนนี้จะแบบสู้อ่ะ สู้จน จนกระทั่งสร้างฐานะ สร้างตัวตนขึ้นมาได้ เขาจะสร้างทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง แล้ววันหนึ่ง ในวันหนึ่ง คนคนนี้จะต้องเป็นแบบเจ้าคนนายคน เป็นระดับเจ้านายหรือเจ้าระดับหัวหน้าสูงๆ หรือไม่ก็เป็นเจ้าของธุรกิจได้เลยทีเดียวนะคะ เขาเป็นคนมีความสามารถอยู่แล้ว เอ่อ เป็นคนฉลาดและมีเสน่ห์มากๆด้วยนะคะ อืม เป็นคนที่คิดเร็วทำเร็ว มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ จะทำอะไรคือแบบเต็มที่ โดยเฉพาะเรื่องงาน คนคนนี้จริงจังมากๆกับเรื่องงาน กับเรื่องการสร้างเนื้อสร้างตัว แล้วก็ไม่ ไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคหรืออะไรง่ายๆ เป็นคนอดทน ความอดทนสูง อืม การเงินเนี่ย เขาอาจจะไม่ค่อยดีมากนักนะคะ แต่ว่า เอ่อ วันหนึ่งอ่ะ เขาก็จะ จะสามารถ อืม สร้างฐานะได้อ่ะ เราว่าวันหนึ่งเขาก็ไม่ ไม่ถึงขั้นลำบาก อาจจะไม่ได้ร่ำรวยมากนักนะ แล้วก็คนคนนี้เป็นคนที่มีภาระค่อนข้างเยอะนะคะ ก็คือตอนเด็กๆเนี่ย นอกจากจะแบบโตมาในครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวย ไม่ได้มีฐานะดีอะไรมากมายนักอะ พอโตขึ้นมาก็เหมือนกับเป็นหัวหลัก เป็น เป็นเรี่ยวแรงหลักของ ของบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องดูแลคนอื่นๆ ต้อง เอ่อทำมาหากินไม่ใช่แค่เอาแค่ให้ตัวเองรอด แต่ต้องสามารถ support คนในครอบครัวดูแลพ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรของเขาได้ด้วยอะเป็นเสาหลักของบ้านได้เลย อืม อาจจะไม่ค่อยได้ทำอะไรเพื่อตัวเองมากนัก ส่วนใหญ่ทำมาได้ได้อะไรมาก็คือต้องทำเพื่อคนอื่น ภาระเยอะ ถ้าใส่ชัดเจนนะ แล้วก็มีกรกฎนะคะ ที่โผล่มาอีก อืม คนนี้เป็นคนที่ชอบเดินทางชอบท่องเที่ยว รักอิสระ ชอบที่จะทำอะไรใหม่ๆ ชอบความท้าทาย ชอบชอบ เอ่อ adventure นะคะ แล้วก็ เป็นคนที่มีความกระตือรือร้น มีความคิดสร้างสรรค์ ชอบ เอ่อ ชอบที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆด้วย อืม เป็นคนที่ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ ไม่ใช่คน slow life แต่เป็นคนที่แบบ active มากๆเลย <coughs> แล้วก็มีความเป็นเลือดนักสู้อยู่ในตัวนะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบอยู่ในกรอบ อืม เขาจะเหมาะกับงานอะไรที่ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ ได้ใช้จิน เอ่อ จินตนาการ เป็น เป็นลักษณะแบบหัวครีเอทีฟอะนะคะ จะเหมาะกับเขามากๆ แล้วก็งานอะไรที่ได้เดินทาง ได้เดินทางไปเรื่อยๆ ไม่ ไม่อยู่กับที่อ่ะ อันเนี้ยจะเหมาะกับเขา อืม ลักษณะเป็นคนที่ชีพจรลงเท้า งานจะต้องเดินทางหรือไม่ เขาก็จะไปได้ดีต่างที่ต่างถิ่นต่างแดน ไป ไปได้ดีในที่ไกลๆ ไกลบ้านอะไรแบบเนี้ยในเรื่องของความรักล่ะ คนคนนี้เป็นยังไงบ้าง เขาเป็นคนจริงจังนะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แต่เขาอะชอบความสัมพันธ์ที่ไม่ ไม่ซีเรียส คือต้องอยู่ด้วยกันแล้วสบายใจ ไว้ใจกัน เชื่อใจกัน แล้วก็สามารถที่จะเปิดเผยเปิดใจคุยกันได้ แต่ถ้าใครที่ขี้หึงขี้งอนเอาแต่ใจหรืองี่เง่าอะไรอย่างเงี้ย จะอยู่กับคนคนนี้ไม่ค่อยได้ เขาจะไม่ชอบดราม่า และเขาจะเป็นคนที่ชอบ เอ่อ ความมีเหตุมีผลน่ะ อืม ถ้าถ้ามีเหตุผลคุยกันอย่างเงี้ยได้ สามารถ สามารถเถียงสามารถแบบขัดอะไรได้นะ แต่ว่าถ้าสมมติงี่เง่างอแงแบบไม่เข้าเรื่องอย่างเงี้ย คนเนี้ยจะไม่ชอบเลย คนที่จะอยู่กับเขาได้คือต้องเป็นคนมีเหตุผล มีเหตุผลแล้วก็เป็นคนที่ชัดเจนตรงไปตรงมา เออ ไม่ใช่แบบว่างอนแล้วบอกว่าไม่งอนไม่เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย แบบเนี้ยเขาไม่ชอบ อืม ถ้าสมมุติว่า สมมุตินะ ถ้าคุณคบกับเขาแล้วคุณงอนเขาอะแล้วคุณบอกเขาว่าเปล่าไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะโอเค คุณบอกว่าเปล่า คุณบอกว่าไม่เป็นไร งั้นก็ไม่ง้อนะ งั้นก็ตามนี้นะ ถือถือว่าคุณบอกแล้วนะว่าคุณไม่ได้งอนอะไรแบบเนี้ย เออ <laughs> เขาอาจจะดูแบบไม่ได้โรแมนติกมากนะ กับกับคนรักแต่ว่าเขาดูแบบจริงจังแล้วก็ชัดเจนนะคะ อืม คนเนี้ยจะชอบแบบอะไรที่ตรงไปตรงมาคุยกันแบบผู้ใหญ่คุยกัน ไม่ชอบแบบ ไม่ชอบเด็กๆงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอ่ะ อืม โอเค เมื่อเขาเข้ามาเนี่ย ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นยังไง เขาคือคนที่ฟ้าจะส่งมา ดูแลหัวใจของคุณนะคะ ขอดูหน่อย แล้วจะเป็นยังไง อ๋อ ความสัมพันธ์จะค่อยๆเป็นไปแบบเรื่อยๆ เป็นแบบนิ่งๆนะคะ ไม่ได้หวือหวา เป็นแบบค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆช้าๆ โอ้ช้ามากๆด้วย แต่มีความมั่นคงนะ ช้าแต่มั่นคง แล้วเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่หวือหวาเลย เป็นความสัมพันธ์แบบ เหมือนมีความเข้าอกเข้าใจกัน เป็นแบบลักษณะผู้ใหญ่สองคนมาเจอกันน่ะ แล้ว เอ่อ มันจะไม่มีการแบบกุ๊กกิ๊กหยอกเอินกันนู่นนี่นั่น แต่มันจะเป็นลักษณะที่คุยกันแล้ว มันเข้าใจกัน อยู่ด้วยกันแล้ว เออ มัน มันคุยกันได้ทั้งเรื่องที่ซีเรียสแล้วก็ไม่ซีเรียสอะไรอย่างเงี้ย แล้วความสัมพันธ์อ่ะ มันจะ ค่อยๆพัฒนา เราว่ามัน มัน มันจะเริ่มจากการแบบเป็นเพื่อน แล้วก็คุยกัน คุยกันไปเรื่อยๆ แล้วความรู้สึกมันจะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเอง โดยอัตโนมัติ ไม่ใช่ว่ามาถึงแล้วเข้ามาจีบเลย เข้ามาถึงแล้วแบบโห คลั่งรัก แบบ หลงไหลได้ปลื้มอะไรแบบนั้น จะไม่มีอาการแบบนั้นอะ แต่ลักษณะของเขากับคุณจะเป็นแบบค่อยๆคุย ค่อยๆรู้จัก ค่อยๆรู้สึกดีต่อกันไปทีละนิด ทีละนิด ทีละนิด อืม เป็นความสัมพันธ์ที่ดูแบบสงบ ราบรื่น ราบเรียบนะคะ ไม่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 กระโตกกระตากไม่หวือหวาอะไรอย่างเงี้ยเออแต่แต่มีความจริงจัง มีความจริงใจ มีความซื่อสัตย์นะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะหนักแน่นมั่นคงด้วย อืม โอเค ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ